ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วงแลงๆ เนาะ มื้อวานก็บ่ว่างพี่น้อง มืดจังหน่อย ก็เป็นจั่งใดพี่น้อง มีผู้โชคผู้หมานบ่ เสียดายเนาะพี่น้อง จับคู่บ่ถืก โอ้ย ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง งวดหน้าก็ยังมีใหม่ สังเกตดีๆ เลขวิ่งมาทั้งคู่ ว่าสิเบิ้ล ว่าสิเบิ้ลหนึ่ง เบิ้ลสอง เบิ้ลหน้าอีหลีเนาะพี่น้อง โอ้ย เสียดาย เสียดาย โอ้ คือเป็นมืดๆ มืดบ่เนาะ ข้างหลังมันบ่มีไฟพี่น้อง มันเป็นป่าเป็นหยัง เป็นหมู่บ้านอยู่ฟากทางพุ้น เขาเจ้าบ่ได้ติดไฟ กะเซียนก็บ่ได้ดอกครับ ไปซื้ออีหยัง 721 พี่น้อง บัดนี้ก็ไปตัดแต่ 72 21 บ่ตัด ก็ย้อนบ่มักพี่น้อง ย้อนบ่มัก เลขบ่งาม มันสิมานำกันบ่ เพิ่นว่า เว้าอยู่ มาอีหลี โอ้ เดี๋ยวนี้ออกเลขบ่งามเด้อพี่น้องเด้อ เลขนี้ออกบ่งามเด้อ เสียดาย เสียดาย ยามใดยามนั้นนะ ตามบ่ทันจักเทื่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มานั่งสังเกตเบิ่ง แต่ว่าหวยมันเข้าดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าคนจับทิศทางบ่ถืก บัดนี้หลายๆ งวดตั้งแต่เฮ็ดมาแล้วก็ มาเฮ็ดแล้วก็พื้อเบิ่ง ว่ามันมาส่วนมากมันสิมาลักษณะแบบใด แต่ว่าจับตาเลขตัวเดียวพี่น้อง ที่เว้าอยู่ตลอด เซียนนี่ก็เว้าอยู่ตลอดว่า 2 2นี่มันสิมามันสิอยู่ตัวเดียว สูตรบนเนี่ย ที่ว่างวดที่ว่า จำได้บ่ที่ว่า 6ว่าหยังอะน่ะตัวเดียว มาอีหลีพี่น้องมาทุกงวดเลย ห้างวดสิหยุดสิหลุดอยู่งวดหนึ่งพี่น้อง มาดีดี ก็สังเกตเบิ่งแล้วเอ้า เลขนี่มันเข้าอยู่ตัวบาดนี้เจ้าของมันไปหลงทิศทางเอง ไปหลงหนึ่งหลายพี่น้อง ก็ว่าหนึ่งสิมาหยัง หนึ่งสิมาเบิ้ล ไปหลงจังซั่น เพราะว่าหนึ่งมันหลายหลายกว่าสอง มันเป็น7112แหมพี่น้อง ก็เลยมันสิบ่เบิ้ลบ่ บัดงวดนี้ อันเลขในตารางในกรอบที่ว่าเซียนเฮ็ดแล้วแล้วก็ตีกรอบไว้เลข4ตัว งวดนี้ก็มีอิหยัง มีหยังน้อมี6มี6มี4มี3 4 2ตัว6443แม่น6443เลข4ตัว บัดนี้ มานั่งเบิ่ง จนสังเกตพู้นล่ะพี่น้องสังเกตคักอยู่ บางอย่างนี่ว่ามันคักสังเกตบ่แม่น บัดนี้มาเฮ็ดเบิ่งก็เลยพื้อหลายๆงวดใส่กัน พอสิเดาได้ล่ะพี่น้องถ้ามันเป็นคือเก่านะ ถ้ามันเป็นคือเก่านะ คือที่ว่าผ่านมาที่เราสังเกตน่ะ บ่พลาดพี่น้องเดี๋ยว บ่พลาดแท้ สิเอาให้ถูกจนได้ สองตัวนี่ล่ะพี่น้องสามตัวมันกินยากโพด เราก็ สังเกตมาโดนสิเอาให้ได้งวดนี้ ถ้ามันบ่หลุดนะพี่น้องนะ เราก็ จังถ้า ลองเบิ่ง เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สองมื้อห่างหายไปสองมื้อพี่น้องก็ ไปเที่ยว ไปเยี่ยมญาติพุ่น ไปทางเพชรบูรณ์พุ่นละไปไกลอยู่ ผมก็ขึ้นมาผมก็ได้มาเข้ากะก็เลยมาลงคลิป เนาะ ถือโอกาสไปเล่นนำพี่นำน้อง เฮ็ดแต่เวียกแต่งานหลาย สังเกตดีๆพี่น้อง เฮาก็ จะพยายามจำให้มันได้ล่ะพี่น้อง เบิ่งคักแล้วเฮ็ดเบิ่งคักแล้ว แม่น เก่งอยู่แต่ว่าคนนี่บ่เก่งพี่น้อง วันนี้ ค่อย สังเกตเบิ่ง ก็สิจับหมุนเวียนให้มันบ่ให้มัน เล็ดลอดถ้ามันมานะพี่น้องนะ ถ้ามันมาได้เป๊ะโลดสิกลับให้พร้อม <coughs> เอาเฮาก็ได้เวลาอันสมควรหั่นก็ สิพาไปเบิ่งหวยครับ เอา แล้วครับเลข <coughs> เซียนหนองคายนำโชคเนาะ เลขวิ่งจับตาเลขวิ่งพี่น้อง เลขในตารางกัน1 3 4ข้างล่าง7 8 9เลขวิ่งก็ วิ่งไปที่8เน้นไปที่8ร่อง3เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ ก็83ครับ8เนาะเอาเพิ่งกันปรับกล้องไว้กันพี่น้อง83 84 89เนาะ หลัก3ก็38 34 39มันสิกลับแบบอัตโนมัติเลยพี่น้อง บ่ได้กลับแต่ซุมนี่ล่ะมันสิตัวนี้มันคล้ายๆค่อนข้างสิมาแฮงกว่าหมู่ ย่านมันกอดคอกันคือเก่าแม่พี่น้องนี่ เพราะว่าในสูตรมันมาเด้มันมานำกัน ก็เลยซุมนี้ก็ ซื้อ กันไว้ แต่ว่าก็ มันก็คู่ขี้ล่ะพี่น้องบ่ว่าบ่แม่นตัวกันตัวหยังดอก เนาะ บัดนี้เลข3ตัวจับให้4หางเด้อพี่น้องมีลุ้นมีลุ้นงวดนี้ เอานี่เด้อ จับให้4หาง1 8 3 4 8 3 9 8 3เอาอันนี้เขียนผิดพี่น้องมันสิเป็น โอ้ผิดบ่บ่ผิดดอกเว้ย984มันลดแต้มเนาะเอานึกว่าเขียนผิด ส่วนมากมันสิเป็นเลขลักษณะนี้พี่น้องเลขความแรงก็คือเลข2ตัวนี่แหละ มันสิเป็นลักษณะนี้ ที่สังเกตเบิ่งแล้ว มันสิ43เป็นตัวประกบเด้อพี่น้องเด้อฟังไว้เด้อ ฟังไว้ เบิ่งมันสิเอาอยู่บ่งวดนี้ เอาแคปเอาพี่น้อง เอา ยกกล้องให้แคปขามันสั่นพี่น้อง แคปเอา แคปไปเลยไว้แต่เบิ่งพี่น้อง เลข3ตัวจับให้4หาง มันแล่นหาหลักร้อยพี่น้อง ย้านมันไปบ่ถึง สิแม่นบ่ เอาแคปเอา มัน ขากล้องมันสั่นพี่น้อง เอาแคบแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็ มาขีดเส้นใต้ก็มันทิ่มบ่ได้แหมพี่น้อง ทิ่มบ่ได้เลย4กับ3นี่ทิ่มบ่ได้เลยก็เลยเป็นเน้นหลายตัวเติบอยู่ เนี่ยอันนี้ก็มักอันนั้นก็มักนะ38 83ก็มัก43ก็มัก48ก็มักตัวนี้ก็กัน ก็ถือว่าพี่น้องเลือกเอาละไป คือมันมานำกันเนี่ยมันมาเลข4ตัวมันมาประกบใส่8นี่พี่น้อง มัน ตัดตัวใดตัวหนึ่งตัดบ่ขาดพี่น้อง ก็ได้ส่ำนั้นล่ะ มักนำบ่ เลขล่างก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ให้2เป็น3คันเป็น2ซะหน่อยนี่เป็น28เข้าตรงๆเลยพี่น้องเข้าแต่8 3บ่มีเนาะ งวดหน้าเอากันไหม หลุดแล้วก็สิบ่เข้าให้อยู่บ่แต่ว่าสูตรนี้เข้าดีอีหลีเลขบนพี่น้อง2แล่นขึ้นบน ก็ซ้ำแล่นขึ้นบนเนาะพี่น้องมัน ให้2มันแล่นขึ้นบนก็เคยเป็นอยู่ดอกหว่า งวดนี้ก็สิเป็นจั่งใด เราก็ พิจารณา เนาะ ได้ไปทุกคนแล้วเนาะ ท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนครับสวัสดีครับ